الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับวันนี้เราขึ้นมาสู่บทใหม่นะครับบทนี้มีหัวข้อว่าการอีหม่านที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมีหะดีษอยู่สองบทด้วยกันนะครับหะดีษบทแรกจากท่านนบีอายุบอัลอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าบอกว่าอันนะรจุลันกาลยารอซูลุลลอฮ์อัคบิรนีบิอามัลินยุดคิลุนิลญันนะห์มีผู้ชายคนหนึ่งกล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านรอซูลครับบอกฉันหน่อยได้ไหมบอกให้ฉันรู้ถึงการงานที่จะทำให้ฉันได้เข้าสวรรค์ บรรดาซอฮาบะห์ที่อยู่รอบๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดขึ้นบอกว่ามาละ มาละ อะไรของเขาเนี่ยอะไรของเขาเนี่ยนะครับพอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินเช่นนั้นจึงพูดขึ้นบอกว่าอาราบุนมาละนะครับไอการที่เขาถามมาเนี่ยเขาก็คงอยากจะรู้แหละนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบผู้ชายคนนั้นนะครับท่านรอซูลที่รอซูลได้กล่าวไว้บอกว่าตะบุดุลลอฮะลาตุชริกุบิฮิชัยอานั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์นั่นก็คือการที่ท่านจะต้องเคารพบูชาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ท่านจะต้องไม่ทำชิริกไม่ตั้งภาคีไม่มีหุ้นส่วนใดๆร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งของการอีมานนะครับเพราะการอีมานของเราหากว่าสมบูรณ์แปลว่าเราจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับชิริกหากว่าเรายุ่งเกี่ยวกับชิริกแปลว่าอีมานของเราไม่สมบูรณ์โดยเหตุนี้ผู้ที่รวบรวมหะดีษหนังสือเล่มนี้จึงนำหะดีษบทนี้มาไว้ภายใต้หัวข้อนี้นั่นแสดงว่าการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ทำลายอีมานของเรานะครับและท่านรอซูลก็กล่าวต่อบอกว่าวะตุกีมุสศอลาห์การงานถัดมาคือการรักษาการละหมาดวะตุติยัซซะกาตและก็ชำระซะกาตวะตัซิลุรรอฮิมและประการที่สี่ก็คือการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาตินะครับนี่หะดีษบทแรก หะดีษบทที่สองจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าบอกว่าอันนะอาราบียันอะตันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาลนะครับท่านนบีฮุรอยเราะห์บอกว่ามีอาหรับชนบทคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็กล่าวกับท่านรอซูลบอกว่าดุลละนีอะลาอามัลินอิซาอามินตุฮูดะคัลตุลญันนะห์ท่านรอซูลครับสอนฉันการงานสักอย่างหนึ่งให้ฉันได้ไหมหากว่าฉันได้ปฏิบัติการงานต่างๆเหล่านั้นแล้วนะจะทำให้ฉันได้เข้าสวรรค์ท่านรอซูลจึงกล่าวกับผู้ชายคนนั้นบอกว่าอาหรับชนบทคนนั้นบอกว่าตะบุดุลลอฮะลาตุชริกุบิฮิชัยอานั่นก็คือการที่เจ้าจะต้องเคารพอัลลอฮ์และจะต้องไม่มีภาคีใดๆไม่มีหุ้นส่วนใดๆไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตุกีมุสศอลาห์และรักษาการละหมาดอัลมักตูบะห์ละหมาดฟัรดู5เวลา วะตุอัดดียัซซะกาติลมัฟวะตุอัดดียัซซะกาตัลมัฟรูดะและก็รักษาซะกาตที่จำเป็นสำหรับเรานะครับวะตะซูมุรอมฎอนนะการที่สี่ก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและพอท่านรอซูลพูดเช่นนั้นนะครับ อาหรับชนบทคนนั้นก็พูดขึ้นบอกว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิลาอาซีดุอะลาฮาซาบอกฉันขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าฉันจะไม่ทำเกินกว่าสิ่งที่ท่านรอซูลสั่งใช้เอาไว้ ฉันจะไม่ทำเกินไปกว่านี้ในสิ่งที่รอซูลได้สั่งใช้เอาไว้ฟะลัมมาวัลลาและพอเขาพูดเสร็จเขาก็ผินหลังเดินจากไป นะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกพอเขาเดินจากไปแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดขึ้นบอกว่าพูดอะไรพี่น้องมันซัรเราะฮูอันยันซุรอิลารจุลินมินอะฮลิลญันนะห์ฟันยันซุรอิลาฮาซาใครก็ตามที่เขาอยากจะเห็นว่าใครที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ย ดูคนนี้ ดูคนนี้ ดูถึงอะไรพี่น้องดูถึงสิ่งที่เขาได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันจะปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านรอซูลสั่งใช้เอาไว้โดยที่ฉันจะไม่ทำเกินกว่านี้นะครับฉะนั้นนี่จึงเป็นหะดีษสองบทที่มีความสำคัญต่อพวกเรามากๆนะครับซึ่งสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษสองบทเหล่านี้ประการแรกคืออะไรพี่น้องประการแรกคืออันตรายของชิริกนะครับชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นบาปใหญ่และเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆและเป็นสิ่งที่จะทำให้อีหม่านของเรานั้นหมดไปนะครับประการที่สองการงานต่างๆที่เราปฏิบัติในชีวิตของเรานั้นเป็นผลมาจากการอีหม่าน แปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าหากว่ายิ่งเรามีอีหม่านที่สมบูรณ์มากยิ่งเท่าใด เราจะเป็นผู้ที่รักษาการงานที่ปฏิบัติต่ออัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นเท่านั้นสรุปว่าหากว่าการงานที่เราปฏิบัติมันบกพร่องเราไม่ได้รักษาละหมาดศีลอดก็ไม่ครบถ้วนซะกาตก็ไม่ชำระการงานความดีต่างๆเราไม่กระทำสัมพันธ์เครือญาติเราก็ไม่เชื่อมแปลว่าอีมานของเราบกพร่องตามการงานของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ประการที่สามการละหมาดนั้นเป็น มาตรวัด ความดีความชั่วของเรา การละหมาดนั้นเป็นมาตรวัดความดีความชั่วหรือเป็นตาชั่งแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าหากว่าละหมาดที่เราทำเนี่ยสมบูรณ์ความดีของเราก็จะสมบูรณ์แปลว่าเราจะทำความดีเสริมเพิ่มเติมไปและตัวของเราก็จะต้องออกห่างจากความชั่วด้วยแต่ถ้าหากว่าเรายังทำความชั่วเรายังทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอยู่แปลว่าอะไรแปลว่าการละหมาดของเรานั้นยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ถึงแม้ว่าเราจะละหมาด5 เวลาแปลว่าละหมาดนั้นยังไม่ครบถ้วนและสมบูรณ์นะครับประการที่4ในหะดีษบทแรกนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงการงานอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีอยู่ในหะดีษบทที่สองซึ่งไม่ใช่การงานที่เราเรียนรู้กันมาในสองหะดีษบทที่แล้ว หลักการปฏิบัติอิสลามที่สำคัญมี5ประการปฏิญาณตนใช่ไหมครับชะฮาดะห์กะลิมะห์2อย่างการรักษาละหมาดซะกาตฮัจญ์ แล้วก็ ศีลอด5อย่าง หะดีษบทที่2ท่านรอซูลพูดถึง4อย่างและประการที่5ก็คือเรื่องของชิริกก็เป็น5นะครับส่วนหะดีษบทแรกท่านรอซูลเพิ่มอะไรเข้ามาพี่น้องการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติแปลว่าอะไรแปลว่าเชื่อมญาติพี่น้องที่ถูกตัดขาดไปแล้ว การเชื่อมเครือญาติหมายถึงที่เป็นญาติพี่น้องของเรานี่แหละแต่เป็นญาติพี่น้องที่ถูกตัดขาดไปแล้วแปลว่าไม่มีใครในตระกูลเราเนี่ยคบกับคนนี้แล้วไม่เอาตัดคนนี้ไม่เชื่อมสัมพันธ์กับเขาแล้วใช่ไหมพอเราเห็นคนคนนี้ถูกตัดญาติไปแล้วเนี่ย เราไปเชื่อมอันนี้แปลว่าเราเชื่อมนะครับตามหะดีษที่ท่านรอซูลบอกและการเชื่อมสัมพันธ์เครือญาตินั้นยังเป็นการงานที่จะทำให้เรานั้นมีอายุยืนใช่ไหมครับและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกแล้วว่าจะทำให้เรานั้นได้รับริสกีที่เพิ่มพูนนะครับแต่หะดีษบทแรกทำไมท่านรอซูลพูดถึงการเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติเพิ่มขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะตอบคำถามซอฮาบะห์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนคนนั้น บกพร่องใช่ไหมคนคนนี้อาจจะบกพร่องในเรื่องนี้ท่านรอซูลก็จะบอกว่าการงานที่ดีนั้นเวลาที่ซอฮาบะห์มาถามว่าการงานใดเป็นการงานที่ดีบ้างท่านรอซูลก็บอกว่านั่นคือการรักษาละหมาดให้ตรงเวลาการทำความดีต่อบิดามารดาแต่ในบางครั้งที่ซอฮาบะห์มาถามว่าท่านรอซูลครับมีการงานอะไรที่ประเสริฐบ้างท่านรอซูลก็บอกนั่นคือการที่เราจะต้องละทิ้งชิริกออกห่างจากชิริกนั่นคือการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติแปลว่าท่านรอซูลจะตอบคำถามบรรดาซอฮาบะห์ในสิ่งที่ซอฮาบะห์คนนั้นจะต้องปฏิบัติหรือบกพร่องในเรื่องดังกล่าวนั่นเองนะครับฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับซอฮาบะห์คนแรกว่าจะต้องเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเครือญาตินะครับและประการสุดท้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้วางเงื่อนไขว่าอะไรพี่น้องสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์นั่นก็คือการที่เราจะต้องไม่ทำเกินกว่าสิ่งที่ท่านรอซูลได้สั่งเอาไว้เหมือนกับที่ซอฮาบะห์คนนั้นหรืออาหรับชนบทคนนั้นบอกว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าฉันจะไม่ทำเกินไปกว่านี้คือเกินไปกว่าคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลจึงบอกว่าหากว่าใครอยากจะเห็นชาวสวรรค์เนี่ยดูคนคนนั้นดูสิ่งที่เขาได้พูดเอาไว้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่ก็เป็นการงานที่ดีเป็นการงานที่สำคัญและนี่คือส่วนหนึ่งของการอีหม่านของเรานั่นก็คือการงานของเรานั้นมันจะเป็นผลมาจากการอีหม่านที่ถูกต้องและสมบูรณ์ของเรายิ่งเรามีอีหม่านถูกต้องและสมบูรณ์มากยิ่งเท่าใดการงานของเราก็จะยิ่งสมบูรณ์และถูกต้องมากยิ่งขึ้นตามกับการอีหม่านของเราขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีอีหม่านที่ถูกต้องและสมบูรณ์และมีการงานที่สมบูรณ์และถูกต้องตามสิ่งที่เราได้เชื่อถือและยึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม